เขาคนนี้นะคะที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่นะคะ มาทั้งหมดสิบใบนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวหญิงไปเลือกไพ่มาให้ สิบใบนะคะ มูเตลิฟนะคะ สามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้านะคะ เป็นแบรนด์ของหญิงเองนะคะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เป็นแบบหมุนทาเป็นเนื้อ matte นะคะ เนื้อ matte กำมะหยี่นะคะ ทาทาได้กับทุกเฉดสีผิว แล้วก็ไม่ติดแมสนะคะ ทุกคนดีมากนะคะ ดีมากๆ เป็นลิปสายมูที่ไม่ได้ผสมพวกสารว่านอะไรเลยนะคะ แต่ไปผ่านพิธีปลุกเสกนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทาก็นึกถึงครูบาอาจารย์นะคะ จะให้โชคกับการเจรจานะคะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจข้างในนะคะ สวยอย่างนี้เลย เขาทำกันยังไง นี่ แพ็กเกจก็นำเข้าจากจีนนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ คนคนนี้นะคะ ถึงถึงขั้นแต่งงานเลยไหมนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นตึกพังนะคะ โอ้โห ยังไม่ทันจะแต่งเลยเลิกแล้วนะคะ จะเย็นๆนะคะ ตึกพังนะคะ ใบแรก ตอนนี้คุณอาจจะทะเลาะหรือว่ามีปัญหากันอยู่ก็ได้นะคะ ก็เลยขึ้นไพ่ตึกพังนะคะ ไพ่หกดาบนะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ เออ ไม่ค่อยโอเคแล้วแหละนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะมูนนะคะ โอ้โห มันเป็นความ ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มันอาจจะเหนื่อย หรือว่าไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นความทุกข์ใจเนาะ เออ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้มันเป็นดวง general นะ เป็นคิงถือสอด สามดาบนะคะ มีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนเหนื่อยหน่ายกับความรักมากเลยนะคะ The Fool คนที่คุณดิวด้วยเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ประตูดินนะคะ อาจจะแบบชอบหวานเสน่ห์นะคะ เป็นคนรักสนุกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเจ้าชู้อ่ะ นะคะ อัศวินถือเหรียญ ตอนแรกๆเขาอาจจะลงทุนนะ Lovers ขึ้นอีกแล้วนะคะ คนคนนี้มีมือที่สามตลอดเวลานะคะ เพราะขึ้นทับสามดาบนะ แล้วก็เก้าดาบนะคะ โอ้โห ตามตำรานะคะ เก้าดาบขึ้นกับ The Moon เนี่ย ประสาทกินนะ หญิงบอกเลยนะ <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ อาจจะแบบ เออ ศรีธัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือโรคซึมเศร้าต้องเข้าแล้วแหละอันเนี้ย เออ มันไม่โอเคนะ ถ้าคุณเจอ random นี้แล้วคุณเจอปัญหาความรักที่มัน toxic แล้วก็มีปัญหา มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพด้วย นอนไม่หลับคิดมากนะคะ คนเนี้ย ไม่จริงจังกับใครหรอกนะคะ เขาเป็นคนที่เจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวนิดนึงนะ หญิงเห็นไพ่แล้วหญิงรู้สึกว่า เออไม่อยากให้ได้คนแบบนี้เลยอะนะคะ เขาจะเอาความสุขของตัวเองอะเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วดูหน้าไพ่นะ ตึกพังอย่างเงี้ย แปดถ้วยสามดาบเก้าดาบนะคะ เดอะมูนเนี่ยหกดาบ มันไม่มีไพ่ถ้วยเลยอ่ะเป็นถ้วยมันเป็นความรักที่ดีที่แปดถ้วยไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะแปดถ้วยมันเป็นไพ่เนี่ยหันหลังอ่ะ คุณ move on ได้เลยนะหญิงบอกเลยนะถ้าเป็นแบบเนี้ยนอกจากจะไม่จริงจังแล้วยังเอาเรื่องมาให้ปวดหัวอีกนะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะยกเว้นว่าสีทนได้นะคะ ก็ เขาก็เขาก็ชอบคุณนั่นแหละหญิงบอกเลยนะ Lovers ขึ้นเนี่ยเขาก็ชอบนะคะเขาก็มีใจให้เขาก็อยากจะอยู่กับคุณอยากจะเออสานสัมพันธ์กับคุณไม่ได้อยากเลิกลานะคะแต่อยาก อยากเก็บเธอไว้หลายๆคนอะไรทำนองนั้นนะ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ one night stand เป็นไพ่รักสนุกนะคะก็ฉัน แล้วเนี่ยเป็นไพ่รักสามเศร้า มันจบถ้าคุณรักตัวเองมากพอคุณจะไม่เป็นตัวเลือกของใครนะคะยกเว้นว่าเออรักเขาก็มีบางกรณีนะที่แบบก็อยู่ก็รักเขายังไม่อยากเลิกเขาเอาที่เราสบายใจนะคะหญิงบอกก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าเออรู้สึกว่ามันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเราไม่มั่นใจในคนของเราไหมนะคะก็ทักแชทเข้ามานะคะใต้โปรไฟล์นะคะมีลิงก์มาเช็คดวงกับหญิงก็ได้ซึ่งมันถ้าเกิดแบบ ดวงแบบธาตุไฟแตกแบบนี้นะคะหญิงก็จะได้บอกว่า move on ด่วนนะคะไปหาอะไรที่มันสดชื่นกว่านี้ดีกว่านะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดหัวใจกดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะคะโดยเฉพาะคำชมดีๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ